ล่าสุดเอาเงิน10 ล้านบาทไปปิดหนี้ สูตรนี่คือเราไปคิดเองหรือเราไป ดั้งเดิมหรือไงครับ
สูตรที่เองฮะจะกินหมูกินอุ้ย
การ
กินเฮ้ย ป้ามาอย่างนี้
อันนี้กรอบอันนั้นแข็งนะ
พอดีชอบของแข็งด้วย
เอา
กินหนังไปเลย
โอ้ยโอ้
ทำไมไม่กรอบเลยอ่ะ
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
คุ้มค่าที่รอคอย
โอ้ย
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาตรวจสอบนะครับผมมีเบาะแสแจ้งมาว่ามีการเงินแล้วเอาร้านหมูกรอบมาปิดบังเส้นทางสีเทาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับเปิด ข้างใน
โอ้โหนี่คือเห็นในอินสตาแกรมมานานแล้วในโซเชียล
เอาตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดีมันร้อนมันร้อนอันนี้มันร้อนตรงไหนดีเอาตรงไหนดี
เอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดีครับ
เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าคนมันเยอะหน่อยจะอายคนหน่อยนะคะ
เอาได้เหรอ ได้เหรอได้ไหมโอเคนะ
ล่าสุดเอาเงิน10 ล้านบาทไปปิดหนี้
ไม่ได้10 ล้านเนี่ยเขาเป็นข่าวแล้ว1.8 ล้าน
สักพักหนึ่งก็ไปอยู่มาลดีฟโชว์ซิกแพคสมัยก่อนเราเที่ยวแค่บางสะเล
เมาดีเพราะว่าจ้างไปจะแป๊บนึงจะไปอิตาลีอีกแล้ว
ไปตอนนี้นะ
เขาจ้างไปอีกแล้วครับผม
พอพานอายุ40ดาราชื่อดังไม่ใช่ล่ะคุณมี product อะไรบ้างขออนุญาตโชว์หน่อยนะครับ
นี่ก็มีหมูกรอบเนี่ยแหละครับ
ผมเห็นมีขาหมู
ขาหมูแล้วเดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม
แล้วนี่คือสูตรของอาร์ตที่คิดมาเองไหมเพราะว่าพี่เห็นทำในโซเชียลมานานแล้ว
อย่าว่ารังเกียจเลยนะ
ว้าว ขอบคุณครับผมครับเอาชิ้นกลางชิ้นกลาง
เอาไหนอ่ะ จะกินหมูกินอุ้ย
กินเฮ้ย ป้าอย่ายิงมาอย่างนี้
อันนี้กรอบอันนั้นแข็งนะ
พอดีชอบของแข็งด้วย
เอาได้ข่าวมันเป็นสูตรที่สามารถแบบเอาไปอุ่นที่บ้านและกรอบได้หลายรอบ
ถามว่าทำให้แข็งเป๊กเลยได้ไหมได้กินไวอาก้า
ได้นะ หมูสิหมู
ก็ทำได้แต่ว่ามันจะไม่มีความอย่างเงี้ยแต่บางคนชอบบางคนอะไรอย่างเงี้ยกินหนังไปเลย
โอ้ยโอ้
ทำไมไม่กรอบเลยอ่ะ
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
คุ้มค่าที่รอคอยค่าที่รอคอยสูตรนี่คือเราไปคิดเองหรือเราไป
โอ้ย
ดั้งเดิมหรือไงครับ
สูตรที่เองฮะ
ขออนุญาต
อุ้ยเหี้ยหล่น
อุ้ยเหี้ย
โอ้
ไม่ต้อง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 ทำรวมยา
ค่ะ
ดีแล้ววันนี้มีน้องคนหนึ่งอยากลองชิมมากเลยมาทำงานออฟฟิศแต่ละวันไม่เคยแต่งหน้าทาลิปมาเลยนะ
ว่าตกลมรักเป็นอย่างนี้
เออ
โอ้ยงาม
เป็นกูอมนิ้วเข้าไปแล้วเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้อมนิ้วเข้าไปด้วยแล้ว
สุดยอด โชว์ศักยภาพเลยเหรอ
ชอบพี่อาร์ตเพราะอะไร
ชอบเพราะอะไรอ่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ก็ทางกูซะด้วย
ผมขออนุญาตชิมนะครับหมูกรอบคุณชายพอดีตอนนี้ต้องบอกว่าลดน้ำหนักอยู่เลยกินมากไม่ได้โอเค
แล้วอุ้มจะกินให้เองค่ะ
นะครับได้แล้วครับโอเคครับผม
ค่ะค่ะเข้าไปเป็นไงบ้างคะ
ก็บอกเราเปิดกล่องตากอากาศไว้สักพักนึงแล้วดูด้วยว่ายังคงความกรอบอยู่เปล่านะครับจะชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
เป็นไงบ้างคะ
มันได้หนังเขากรอบสมคำล่ำลือครับส่วนตัวหมูมีความฉ่ำนุ่มกรอบนอกนุ่มในดูลองดูว่าดูเล็บนี่เล็บตูดยังไงครับเวลาไปที่
ส่วนเนื้อ ปาดค่ะ โอนชิ้นนี้คือแบบ
โอ้คุณจะมาแล้วก็กินเป็นน้ำจิ้มหวานเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อืม อร่อยมากหมูกรอบอร่อยเหรอคะ พี่อาร์ต
มาจากไหนครับ
มหาชัยนี่นะครับ
มาหามึงช่วยโกหกแล้วบอกว่ามาจากขอนแก่นได้ไหมนี่มาจากไหนนะครับผม
ขอนแก่น
โอ้มาจากขอนแก่นนี่คือแบบเดินทางมาไกลไอ้ทำไมสำเนียงมันไปใต้แล้ววะ
ใต้แล้ว
นี่ทำซื้อไปกี่โลครับ
ซื้อไป2 โลครับ
เขาต่อคิวขนาดนี้ใจคอมึงทำกับคนมาต่อคิวขนาดนี้เลย2 โลเลยนี่ครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกครับ
รีวิวหน่อยครับของนี้ครับดูครับ ไม่ใช่ชิ้นนี้ครับชิ้นนี้ครับมาเลยครับ
ผมจะกินหมดไหมเนี่ย
ครับผม อ่ะชิ้นนี้
ส่งมาผมก็ต้องเล่น
ครับ
มันก็มีแต่มันนั่นแหละ
ของดีของดี เป็นไงครับแซ่บบ่ครับไอ้
แซ่บบ่แซ่บหลาย
แซ่บหลายโอ้โหนี่เดินทางมาจากขอนแก่นเลยนะครับน่าจะแบบว่าด้วยพลังความเป็นดาราด้วยส่วนใหญ่แล้วธุรกิจพวกนี้เนี่ยจะตอนแรกมาเพราะว่าชื่อเสียงแต่หลังนั้นจะกลับมาเพราะของอร่อย
ครับผม
ไม่แปลกใจเลยถามทุกคนที่นี่ครั้งแรกหมดเลย ยังไม่มีใครกลับมาเลย